เรื่องความพอใจนี้สำคัญนักถ้าพอใจก็สุขไม่พอใจก็ทุกข์คนเรามักจะทำความผิดพลาดในเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยคือไม่พอใจในสิ่งที่ตนได้แต่ไปพอใจในอีกสิ่งหนึ่งที่ตนไม่ได้ดูถูกส่วนที่ตนได้แล้วไปชื่นชมกับส่วนของคนอื่นขอโทษเถอะคนประเภทนี้เข้าหลักที่ว่าเมียตัวไม่รักเที่ยวไปรักเมียคนอื่นมันก็เลยทุกข์ มาต่อกันกลวิธีที่3ครับนะกลวิธีที่3จงมีความพอใจนะกลแรกอะไรนะ กลแรกรับรู้วิถีทางมาของมันนะว่ามันไม่ได้มาง่ายๆนะกลที่2ก็คือ จัดความต้องการของตัวเองให้พอเหมาะนะครับมาถึงข้อนี้ก็คือมีความพอใจนะ เรื่องความพอใจนี้สำคัญนักถ้าพอใจก็สุขไม่พอใจก็ทุกข์คนเรามักจะทำความผิดพลาดในเรื่องนี้อยู่ไม่น้อยคือไม่พอใจในสิ่งที่ตนได้แต่ไปพอใจในอีกสิ่งหนึ่งที่ตนไม่ได้ดูถูกส่วนที่ตนได้แล้วไปชื่นชมกับส่วนของคนอื่นขอโทษเถอะคนประเภทนี้เข้าหลักที่ว่าเมียตัวไม่รักเที่ยวไปรักเมียคนอื่นมันก็เลยทุกข์ ท่านผู้ฟังคงจะเคยเห็นคนที่ไปนิยมชมชอบความเป็นอยู่ของคนอื่นแล้วดูถูกตัวเองเห็นตัวเองเป็นคนอาภัพอาวาสนานานาประการมีเยอะมากนะทุกวันนี้ก็ยิ่งชัดเลยนะครับเนาะมันทุกข์ไม่ทุกข์มันอยู่ที่เรานี่แหละเนาะ สถานการณ์มันก็คือสถานการณ์นะครับนะแต่ว่าจะทุกข์ไม่ทุกข์เนี่ยอยู่ที่เราเนี่ยมองแล้วก็ เข้าใจกับสถานการณ์เนี่ยมากแค่ไหนเนาะ คนประเภทนี้อยู่ที่ไหนก็ไม่เจอสุขทำอะไรก็ไม่พบสุขเพราะตัวเองเลื่อนสุขไปไว้เสียที่อื่นตกลงก็ทุกข์จนตายทีแรกก็รักคนพี่ครั้นพอได้คนพี่แล้วเกิดไปรักคนน้องเล่นเคลื่อนที่หนีได้อย่างนี้เมื่อไรมันจึงจะสมรักการสร้างความสุขโดยวิธีสร้างความพอใจนี้เป็นเรื่องเส้นผมบังภูเขาแท้ๆที่ว่าพอใจพอใจคืออย่างไรคือความพอมันอยู่ในใจของเราเองใจที่มีความพออยู่กับตัวกับใจที่ไม่มีความพอนั้นต่างกันใจที่มีพอเป็นลักษณะเย็นเป็นพื้นอยู่แล้วไม่ใช่ได้ลาภจึงเย็น ฟังดีๆนะ ลาภที่ได้มาเพียงแต่เพิ่มความเย็นให้เท่านั้นได้มากก็เย็นได้น้อยก็เย็นส่วนใจที่ไม่มีความพอมีลักษณะร้อนเป็นพื้นยิ่งถ้าไม่ได้ลาภก็ยิ่งร้อนจัดแม้ลาภที่ได้มาก็เพียงแต่มาบรรเทาความร้อนลงนิดหน่อยเสร็จแล้วความร้อนที่เป็นพื้นเดิมอยู่ในจิตก็เผาลาภนั้นให้เหี้ยมเกรียมไปด้วยที่ว่าความพอนั้นก็คือความเย็นที่เป็นพื้นอยู่ในใจและความไม่พอก็คือความร้อนที่เป็นพื้นอยู่ในใจอยู่แล้วนั่นเอง ข้าพเจ้าเกรงว่าบางท่านจะยังไม่เห็นแจ่มแจ้งจึงขอเปรียบเทียบให้ชัดๆตีเสียว่ามีหม้ออยู่2ใบหม้ออีกแล้วนะครับ EP ที่แล้วก็หม้อ EP นี้ก็หม้อนะ เป็นหม้อว่างๆเปล่าๆนี่แหละใบหนึ่งตั้งอยู่ที่พื้นเย็นๆเนื้อหม้อเย็นสนิทหม้ออีกใบหนึ่งตั้งอยู่บนเตาที่มีถ่านคุแดงเนื้อหม้อร้อนจีหม้อสองใบนี้มีทุนเดิมอยู่ในเนื้อในของตัวมันแล้วคือใบหนึ่งเย็นอยู่ในตัวอีกใบหนึ่งร้อนอยู่ในตัวนะหม้อตรงนี้ขอจินตนาการเป็นหม้อดินนะหม้อดินเผานะครับ ทีนี้เราลองเอาน้ำเทลงไปอยู่ในหม้อ2ใบนี้สักใบละ1แก้วดูสิผลจะเกิดเป็นอย่างไรหม้อที่เนื้อเย็นอยู่ก่อนแล้วจะได้ความชุ่มเย็นจากน้ำ1แก้วเต็ม 100% เพิ่มความเย็นที่มีอยู่เดิมให้เย็นสนิทขึ้นอีกส่วนหม้ออีกใบหนึ่งที่มีความร้อนอยู่ในเนื้อก่อนแล้วแม้ได้น้ำ1แก้วก็เพียงแต่ลดความร้อนลงนิดนึงเสร็จแล้วก็ใช้ความร้อนที่มีอยู่เดิมแล้วเผาน้ำ1ถ้วยนั้นให้ร้อนเข้าร้อนเข้าจนแห้งงวดลงไปหมดแล้วมันเองก็ร้อนจีตามเคย ใจของเราก็เหมือนกันใจที่มีความพออยู่ในตัวเองก็เหมือนหม้อที่มีความเย็นใจที่ไม่มีความพอก็เหมือนหม้อที่มีความร้อนลงได้เป็นคนไม่มีความพออยู่ในใจแล้วแม้ได้ลาภเท่าไรเท่าไรก็ถูกความไม่พอเผาไหม้หมดจนได้คนเราลงได้ก่อไฟไว้รอบตัวแล้วก็ไม่มีหวังได้กินได้ใช้ของสดๆสวยๆเพราะทุกสิ่งที่ผ่านมานั้นกว่าจะมาถึงตัวมันต้องผ่านเปลวไฟมาก่อนเป็นผักก็เหี่ยวเป็นดอกไม้ก็เฉาเป็นผ้าผ่อนก็เกรียมเพราะแกเล่นก่อไฟไว้รอบตัวคนที่สร้างความไม่พอไว้ล้อมใจตัวเองก็เหมือนกันนั่นแหละท่านทุกสิ่งที่ได้มาก็ถูกความไม่พอใจลวกลนเสียจนหมดสวยหมดเสน่ห์ตำแหน่งที่เราครองอยู่นี้เมื่อมันยังไม่เป็นของเรามันก็ดูเพลิดพริ้งไม่ใช่น้อยแต่ต่อมาเป็นของเราแล้วยังไงถึงได้อับชอบกลสู้ตำแหน่งของคนโน้นไม่ได้เมียเราคนนี้เมื่อเธอยังไม่เป็นของเราก็ดูมีเสน่ห์น่ารักน่าเอ็นดูแต่พอมาเป็นของเราจริงๆดูมันสู้ลูกสาวบ้านโน้นไม่ได้รถคันนี้เมื่อมันยังไม่ได้เป็นของเราก็ดูเก๋ดีแต่พอมันมาเป็นของเราจริงทำไมมันบุโลลงไปบุโลก็คือแบบเก่าลงไปนะทำไมมันดูบุโลลงไปนะสู้คันของคนโน้นไม่ได้นี่แหละสมบัติของคนสร้างความไม่พอใจไว้รอบใจของดีๆสวยๆเป็นไม่ได้เจอกับเขาเพราะว่าพอสิ่งเหล่านั้นมาเป็นของตัวจริงต้องผ่านความไม่พอใจเผาลนเสียสิ้นดีตำแหน่งเขาดีๆลูกสาวเขาสวยๆรถเขาเก๋ๆก็หมดดีหมดสวยหมดเก๋เพราะถูกความไม่พอใจเผาลนเสียหมดขณะที่ผ่านมาเป็นของตนเองนะครับก็คือไม่มีความพอนั่นเองนะ ของดีๆเนี่ยมันดีของมันอยู่แล้วนะแล้วพอมาเป็นของเราเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามองว่าของคนอื่นดีกว่าเราเนี่ย นะมันคือความไม่พอนะ พอพูดมาถึงตรงนี้อยากจะชี้ให้เห็นจุดแก้ทุกข์อีกจุดหนึ่งคือการสร้างความพอใจขึ้นในใจลดความไม่พอออกจากใจเสียบ้างแล้วตำแหน่งท่านก็จะดีขึ้นเมียท่านก็จะสวยขึ้นบ้านท่านก็จะน่าอยู่ขึ้นทดลองดูสักนิดแล้วจะเห็นผลและพร้อมกันนี้ก็ต้องการจะแก้ความคิดเห็นของบางท่านบางคนที่ยังไม่เข้าใจว่าการที่พระสอนให้มีสันโดษคือมีความพอใจในของของตนเป็นการสอนผิดพลาดทำให้คนขาดความกระตือรือร้นที่จะสร้างตัวบางคนเลยว่าพระเอาจังๆว่าการที่พระสอนอย่างนี้เป็นการถ่วงความเจริญของชาติซึ่งเป็นเรื่องการไม่เข้าใจความมุ่งหมายของคำว่าสันโดษแล้วรีบตีโพยตีพายไปที่จริงที่พระสอนให้มีสันโดษก็คือสอนให้ทำตัวเป็นคนมีความพอนั่นเองนะเป็นคนมีความพอ มีความพอเป็นพื้นไว้ในใจ อย่าเอาความไม่พอเผาลนหัวใจตัวเอง เท่ากับท่านสอนว่าอย่าก่อไฟไว้รอบตัวเลย มันร้อน และมันทำให้ไม่ได้กินได้ใช้ของสดๆสวยๆกับเขาเท่านั้นเอง ขอท่านผู้ปฏิบัติธรรมะได้โปรดตรองดูให้ดี การที่พระพุทธเจ้าท่านทรงสอนเรื่องสันโดษ ก็เท่ากับว่าพระองค์ทรงสอนให้คนทั้งเมืองยิ้มนั่นเอง เพราะคนเราถ้าพอใจยิ้ม ถ้าไม่พอใจก็ขมวดคิ้วหน้าบึ้ง แล้วอย่างนี้ยังจะค่อนขอดพระอีกหรือ เราจะมีน้ำน้อยหรือน้ำมากไม่สำคัญ ระวังอย่าให้ตุ่มก้นรั่วไว้ก่อนเป็นดีนะครับ จะมีน้ำน้อยหรือมากไม่สำคัญในตุ่มเนี่ยนะ ระวังอย่าให้มันรั่วเท่านั้นเอง ยังมีอีกจุดหนึ่งที่ข้าพเจ้าใคร่จะเน้นไว้ในคำบรรยายตอนนี้ คือการสร้างความพอใจ บางท่านเข้าใจว่าตัวพอมันอยู่ที่ของที่ได้มาเท่านั้น แต่ความพอแท้ๆมันอยู่ที่ใจ ถ้าใจไม่รู้จักพอต่อให้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิครองโลกก็ไม่พออยู่นั่นเองโปรดอย่าลืมว่าการทำที่เก็บน้ำใหญ่โตเกินไป มันจะทำให้เราต้องอดน้ำขาดน้ำได้ สู้ทำที่เก็บเล็กๆไม่ได้ ลองทำอย่างที่เก็บน้ำใหญ่ๆราคาตั้งล้าน เหมือนอย่างที่ทางการไปสร้างให้ภาคอีสานนั้นไว้ และได้น้ำมาเทลงไปในอ่างเก็บน้ำสัก100 ปี๊บดูสิ น้ำทั้ง100 ปี๊บจะไม่มีประโยชน์แก่ท่านเลย แต่ถ้าท่านทำตุ่มน้ำเล็กๆ ขนาดที่ชาวบ้านเขาใช้กันหลายๆใบแม้ได้น้ำมาขังเก็บไว้สัก5 ปี๊บก็ยังได้ประโยชน์ครบถ้วนดีกว่าน้ำ100 ปี๊บที่เขาเทลงในอ่างมหึมา โห เห็นภาพเลยนะ การสร้างความพอใจขึ้นในใจให้มีขอบเขตพอประมาณแก่กำลัง ก็เหมือนสร้างที่เก็บน้ำให้พอเหมาะนั่นเอง ลาภที่ได้แม้จะน้อยก็สุขใจ วิธีฝึกเมื่อท่านได้สิ่งใดจงนึกทันทีว่าดี หรือดีแล้ว หรือว่าโอ้ดีเหมือนกัน ให้นึกอย่างนี้ก่อนในทันทีที่ได้ส่วนการที่จะวินิจฉัยลงไปว่าสิ่งนั้นดีหรือไม่ดีกันแน่ นั่นเอาไว้ลำดับต่อไป เมื่อเริ่มต้นด้วยดีไว้อย่างนี้ จิตของเราจะปะทะกับความทุกข์น้อยลง เหมือนเอาของนุ่มนิ่มรองรับตัวไว้ก่อน แม้กระเทือนก็ไม่เจ็บมาก แล้วจะรบรากันอย่างไรค่อยว่าต่อไป การต้อนรับอารมณ์โดยวิธีให้เกิดความน้อยใจเสียใจในทันทีนั้น ผมรู้สึกว่ามันไม่เป็นผลดี เหมือนเสียขวัญแต่แรกเจอหน้าเขาแล้วก็หวังแพ้แน่นอนคนที่ถูกความทุกข์บางอย่างทับถมใจ แม้เหตุการณ์นั้นล่วงเลยไปแล้วหลายปี เช่นลูกตายไป10 ปี แม้มาฟังเทศน์ฟังธรรมเท่าไหร่ ทุกข์ก็ไม่สาง นั่นเนื่องมาจากเสียขวัญอย่างแรงตอนแรกเผชิญกับอารมณ์ เลยเสียกำลังใจไปนะครับ นะ EP นี้โอเคไหมนะ ชอบนะครับ เป็นกลวิธีที่3นะครับ จงมีความพอใจนั่นเองนะ อาจารย์ท่านอธิบายได้ละเอียดแล้วก็งดงามมากๆเลยนะครับ EP หน้านะครับ เป็นกลวิธีที่4แล้วนะครับเป็นยังไงเดี๋ยวมาติดตามกันสำหรับ EP นี้หวังว่าจะชอบนะครับ แล้วพบกัน EP หน้าครับ